สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะเราจะมาทานข้าวกันอยู่ที่ เขาเอิ่นว่าจั่งใดก่อ
ตากอากาศบางปูค่ะ
มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ พาพวกเรามากินข้าวนะคะ
บรรยากาศดีมาก
ปะ ใครบอก
เนี่ย
ร้อน
ไม่ร้อน ลมวอย
ฮะ
ลมวอย
เราไปลงพูดเถอะ
ถ่ายคลิปเลย ถ่ายแค่ถ่ายข้างหน้าเลย
น่ารักแฮะ
<laughs> บอมก็ไม่เคยมาใช่ไหมบอมก็ไม่เคยมา
อ๋อ อุ๊ยขึ้นฉ่ายคือสวยแท้
สำรองอยู่ไหนเนี่ย เป็นสำรองอยู่ไหนอะเป็นสำรอง
อยู่กับแม่ให้แม่มาคืน
แม่ไหนจ๊ะ แม่ไหน คือไปแล้วค่ะคือตั้งแต่วันมาแล้วค่ะ ฉันให้ตั้งแต่วันมาแล้วค่ะ
มาวันเลย
เมื่อคืนอะไรคะเมื่อคืนเราอยู่หมอชิดค่ะ ฉันให้มาตั้งแต่มาถึงโคราชค่ะฉันให้เลยค่ะ ลงจากลงจากรถหมอชิดปุ๊บฉันส่งให้เลยค่ะ
อ๋อ
ไปเช็คดูค่ะ อยู่กับฉันเมื่อคืนได้ไง ไม่มีค่ะ
มันใกล้ทะเลเหรอ
ก็เป็นทะเลกับป่าทะเล ไม่หิวน้ำไม่ใช่ไหม เอาน้ำไหมคะน้ำ
เดี๋ยวไปถ่ายกัน
จะตองน้ำไหม
เอาเอานี่มันน้ำมะพร้าวละ แก้วผูผมไม่เอาเดี๋ยว
เอา เอาไหม แต่ไอนะ
หรอ งั้นไม่เอาก็ได้
เยอะ
ไอมันไอไหมอ่ะ
ไอไออยากกินไอไอ
ไออยากกินเลย
ไอ
ไออยากกินเลย
เอาเอาแค่
เอาแค่สองลูกพอ
ไอไอ ตอนนี้นกยังมีอยู่เปล่าหนู
มีค่ะแต่ไม่เยอะมันกำลังมา
มีนก ตอนตอนเดือนไหนถึง จะเยอะนก
เอ่อเดือนหน้า
เดือนหน้า พันพฤศจิกา
อุ้ยหอยหอยถุงถุงถุงละร้อย
อ่า อันนี้สามโลค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหากลับค่อยซื้อไปฝาก ไอสิทธิ์ให้ไอสิทธิ์ผัดอร่อยนะนี่หอยนี่
อ๋ออ๋อที่นั่นมีครัวใช่ไหมครัวครัวรถรถกระบะนั่นแหละ
มีค่ะมีค่ะ ใช่ค่ะ
เขาผัดได้ใช่ไหม
ข้าวผัดได้
อ๋อได้ได้
ไปฝากเขาให้เขาผัดกิน
เป็นตาเห็ดออกจั่งเลยปลาก็ได้
ป่าชายเลนไม่มีเห็ดเนาะ
เอาจะเห็ดอะไรจะเอาเห็ดอะไร
ทาน
ว่าเมื่อยเถอะน้องมีแต่กับปู
ของผู้จัดการ
กับปู
เท่าไหร่คะ
อันนี้เลยอันนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ขอบคุณค่ะ
ดูไออย่าเพิ่งกิน
อร่อยไหมคะผู้จัดการ
อันนี้มันเปรี้ยวขาว
เป็นตาแซ่บเนาะ
หวานมากเหมาะกับการล้างหน้า
<laughs> อุ๊ย
กิน
ล้างหน้าพี่กันต่อ
เดี๋ยวต้อง ดูเอถ้าเดือนหน้ามาแถวนี้ก็มาดูนกอีกทีนกเลยเพราะว่านกจะเยอะนี่นั่งรถนี่ไปก็ได้ครับคันนี้เลยขึ้นคันนี้เลย
อ้าว คือเลิศแท้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
อุ๊ย คือมือแท้เอื้อย
ปล่อยมากละล่ะเลิศอันนี้
อืม เอาไปขี่เขาหันมาลำอย่าบัง
เด้อ
เดินได้อะเดินได้
อ้าย
แล้วรถไฟสะดวกกว่า
เวียนหัวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ บาย
เพราะเรากำลังจะขี่เบนซ์เข้าไปข้างใน
เครื่องมัน เดิน
แล้วอ่ะ
มามาผู้ใหญ่เล่นได้
นก
ดูก่อนได้ทำ
นกเพนกวิน
ปลา นกนางนวลแบบ
เนี่ยมีนกแพนกวินไหม
ไม่มี
อะไรนะบอก
โอ้ยน้ำขึ้น
บอกว่าอะไรนะ
นกแพนกวิน
ถ่ายวิว
เป็นที่ไม่มีมีนางนวล
นี่ไง นี่ไงเต็มเลย
นางนวลนางนวล
วิวดีมาก
อุ้ยหวือแท้
เดี๋ยวเดือนหน้ามาเลยเดือนหน้าเดี๋ยวลงจะพามาเยอะกว่านี้ก็บอกเลย
อันนี้น้ำเค็ม
สวยมากเลยค่ะ
น้ำเค็มหรือน้ำจืดอ่ะ
น้ำ
น้ำเค็มครับน้ำทะเลอันนี้
เค็ม ทะเล
อันนี้ก้นอ่าวหนู
อ๋อ
ก้นอ่าวของของประเทศไทย
มึงที่หละลอยเต็มน้ำเลยมึงที่หละมึงที่หละ
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาให้ถ่าย
อุ๊ยเหมือนนก คือจั่งนกป้อมนี่ล่ะเด้อ
อันอัน
ไม่นกจริง
อันนี้เขา น้ำกำลังขึ้นเนาะ
ออกไปทางนี้ซ้ายมือชลบุรีระยอง ขวามือนี่จะเข้ากรุงเทพ
ค่ะ
ก้นอ่าวก่อน ก้นอ่าว
น้ำก็เลยจะไม่ค่อยแบบใสเพราะว่า แต่ปลาเยอะนะ
มีผลไม้ด้วย ขอบคุณค่ะ อ๋อ
ถ่ายถ่ายเลยใช่ไหม มาอยู่กรุงเทพก็ไม่ใช่มาเที่ยว ไกลนะ
ศาลาสุขใจ
นี่มาอยู่บางแคก็ไม่ได้แค่มาที่นี่เหมือนกัน
เหรอคะ
เดี๋ยวผมพาเอมา
กะปู กะปูทอด อุ๊ย เสียงเพลง วันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีเป็นไกด์นำเที่ยวให้นะคะ แล้วก็ได้มากินอาหารอยู่ตากอากาศบางปูพะนะ เขาเอิ้นว่าจั่งซี้
เสียงเพลงแบม
เสียงเพลงนั่นแหละ บรรยากาศแหม บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ซ่อมแล้วอาหารน่าจะอร่อยนะคะ ว้าว มีดนตรีด้วยเหรอ ดีจังเลย ห้องอาหารด้านตะวันออก ตะวันตก โอ้ย เปิดเพลงใส่กันนำมาเปิดเพลงลิขสิทธิ์ใส่เนาะ โอ้ย
กินบ่ทันเขียวบอกแม่
บ่
กินล้วนๆเลย
เสียง บ่ได้ยินดอก บ่ได้ยิน บ่ได้ยิน โอ้ย ว้าว บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ดูสิ นั่งเลย
เย็นไหม
เย็นสบายมาก
ให้นั่งนั่ง
เราจะนั่งไหน น้องอ้ำนั่งไหน
ไม่คุยกับผมนะ
เอาน้ำอะไร
น้ำเปล่า น้ำเปล่านะน้ำอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปรี้ยวๆไหมล่ะ น้ำส้มไหม
มะพร้าวค่ะ
น้ำเปล่าดีกว่า น้ำเปล่าเย็นไหมหนู
ไม่เย็นค่ะ
เอาไม่เย็นนะ
เอาน้ำเปล่าไม่เย็นสองแก้ว ต่อน้ำอะไร
มีน้ำอะไรบ้าง
น้ำอารมณ์นี่คือน้ำอะไร
เอาสตรอสตรอเบอรี่ปั่น
หน้าตาบ่เป็นตากินสตรอเบอรี่ปั่น
มีหอยแครงก็มีหอยแครงลวกชอบไหมหอยแครงหอยแครงคู่
เปรี้ยวๆมันจะได้ส่วง
อ๋อน้ำโรตีใช่ไหม
ฮะ เรียกเลยเรียกเลย
แล้วก็ไม่เย็นสองแก้ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
ไม่ต้องเลือกอะไรครับ
วันนี้เราก็ขออนุญาตเลือกเมนูก่อนนะคะ
เลือกเลย
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง A ทู B นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานำนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่พามาเลี้ยงอาหาร นะคะ มาตากอากาศ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ